ครับสวัสดีผมธนงทวยคงควรคอย ตอนนี้เรารายงานสดจากริมเขื่อนแถวหมู่บ้านบิมาสกินะครับ ซึ่งวันนี้เรามีเหตุแจ้งมาว่า ชาวบ้านได้พบเห็นรอยเท้าสัตว์ประหลาดหรือว่าสัตว์ลึกลับที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ มันปรากฏขึ้นอยู่แถวนี้ครับ ตามผมมาเลยตากล้อง โอเค เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูรอยเท้าปริศนาที่ชาวบ้านเขาลือกันมานะครับ นี่เลยฮะคุณผู้ชม มันเป็นรอยเท้าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ปรากฏขึ้นข้างคอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสัตว์อะไรนะฮะ ซึ่งมันน่าจะตัวใหญ่แล้วก็เดินด้วยสี่ขาอย่างแน่นอน ช่วงนี้ก็มีคนแห่มาขอเลขขอหวยกันบ้างนะครับผมกับรอยเท้านี้แล้วก็ตามความเชื่อเนาะเขาอาจจะว่าเป็นพญาบิ๊กฟุตก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นพญาเต่ายักษ์ก็เป็นไปได้นะครับทุกคนตามความเชื่อเนาะก็ขอให้โชคดีบ้างมีสีสุขละกันคุณผู้ชมดูนี่สิครับเท้าของผมเทียบกับรอยเท้าของสัตว์ประหลาดตัวนี้ มันบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับอาจจะสูงถึง 2-3 เมตรก็เป็นไปได้นะครับผมใครจะไปรู้เนาะเพราะว่าถามชาวบ้านแถวนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นรอยเท้าสัตว์แบบนี้มาก่อนเลย คือตอนนี้ริมเขื่อนมีแต่รอยเท้าสัตว์ประหลาดที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ารอยเท้าพวกนี้มันเป็นรอยเท้าของสัตว์อะไรกัน ซึ่งมันน่าจะตัวใหญ่น่าดูนะครับอาจจะเป็นช้างป่าก็เป็นไปได้นะครับผมโอเค รายงานสดจากริมเขื่อนครับผมธนงทวยคงคนคอย รายงานครับ
เฮ้ยสวัสดีผมไม้ผมเป็นคนคลั่งรักอุ้ยไม่ใช่ดิคลั่งไคล้ในสัตว์ลึกลับและก็สัตว์ดึกดำบรรพ์หลายคนคงรู้จักผมดีในรายการผจญภัยกับไม้ที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าสเตโกซอรัสที่อเมริกาเหนือนะครับผมเอาละตอนนี้เรามาอยู่ที่ป่าร้อนชื้นแถบอเมริกาเหนือ และเราก็เจอเข้ากับสัตว์ลึกลับตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเจ้าสเตโกซอรัสไดโนเสาร์ยุคจูราสสิกนั่นเองตอนนี้มันกำลังหงุดหงิดตามหาลูกของมันนะครับเพราะว่ามันหาลูกไม่เจอมันเลยหงุดหงิดแบบนั้น เราห้ามเข้าไปใกล้มันเด็ดขาดนะครับ และนั่นก็คือส่วนหนึ่งในรายการผจญภัยกับไม้ที่ผมพาคุณผู้ชมไปที่อเมริกาเหนือนะครับและยังมีอีกหลายตอนที่เราได้ไปตามหาสัตว์ลึกลับอย่างเช่นเยติบิ๊กฟุตเนสซีหรือว่าเทอราโนดอนนะครับก็โปรดติดตามกันได้เลยที่ช่องเฟเซอร์นะครับผม ได้ข่าวว่าแถวนี้มีรอยเท้าโอ้พระเจ้าเขาเอาปืนมายิงเราทำไมมันเจ็บนะเว้ยเอาแล้วเราจะเอาปืนไปยิงเขากลับแล้วกันวู้มันมีระเบิดแป้งด้วยไอ้พวกนี้มันต้องเอาแป้งมาทาร่องรอยสัตว์ลึกลับเพื่อจะขอหวยแน่นอน นี่แน่ตายไปซะโอ้ของเซ่นไหว้โคตรเยอะเลยไม่นึกว่าเขาจะมาขอหวยจากรอยเท้าสัตว์ลึกลับแบบนี้นะเมื่อกี้เขายังใช้ระเบิดแป้งใส่ผมด้วยเพื่อไม่ให้ผมลืมตาได้พระเจ้าพระเจ้าให้ตายเธอสมัยนี้คนแบบงมงายกับรอยเท้าสัตว์ลึกลับแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย เอาละวันนี้เราจะไปตามหาความจริงแล้วกันว่ารอยเท้ามันมีที่มายังไง เอาละมาทฤษฎีที่หนึ่งของผมละกัน ทฤษฎีแรกของผม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ลึกลับในยุคดึกดำบรรพ์นั่นก็คือไดโนเสาร์คอยาวอย่างเช่นอะพาโตซอรัสนั่นเอง ซึ่งเป็นสกุลของซูโรพอดไดโนเสาร์กินพืชที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือช่วงจูราสสิกตอนปลาย บอกเลยว่าตัวนี้ก็โคตรใหญ่เอามากๆนะครับผม ส่วนทฤษฎีที่ 2 ของผมนั่นเหรอ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าของแบคคิโอซอรัสไดโนเสาร์ยักษ์ในยุคจูราสสิกนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่ 78 ตัน แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ 13-15 เมตร มันอาจจะเป็นไปได้ว่าไดโนเสาร์โซโรพอดตัวนี้มันมากินพืชอยู่แถวนี้ครับ ส่วนทฤษฎีที่ 3 ผมว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของเจ้ารถถังเดินได้แห่งยุคครีเทเชียส นั่นก็คือแองคิโลซอรัสนั่นเองนะครับ โดยความสูงของเขาอยู่ที่ 1.7 เมตร น้ำหนักอยู่ที่ 4,800-8,000 กิโลกรัม และความยาวอยู่ที่ 6-8 เมตร เมื่อช่วงโตเต็มวัยนะครับ และทฤษฎีสุดท้ายของเรานั่นก็คือ รอยเท้าของเจ้าสเตโกซอรัส โดยไอ้เจ้าตัวนี้มันมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกตั้งแต่ 170-130 ล้านปีก่อน มันเป็นตัวที่ใหญ่ แต่สมองมันเล็กนิดเดียวเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็น่าจะเป็นทฤษฎีที่ผมได้ตั้งเอาไว้กับร่องรอยเท้าของสัตว์ลึกลับพวกนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นร่องรอยของสัตว์อะไร ดูนี่สิทุกคน รอยเท้ามันใหญ่มาก เมื่อเทียบกับเท้าผมแล้ว โอ้โห มันน่าจะเป็นสัตว์สี่ขาอย่างแน่นอนอ่ะ คือตอนนี้แถวเขื่อนมีแต่รอยเท้าสัตว์ปริศนาตัวนี้เต็มไปหมดเลย แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ามันคือสัตว์อะไร นี่ไง รอยเท้าอีกที่ รู้สึกว่ามันจะขึ้นมาจากน้ำนะทุกคน ดูดิ มันอาจจะมาหาอาหารกินในตอนกลางคืน แล้วมันก็ค่อยๆคืบคลานขึ้นไป นี่ไง โอ้ พระเจ้า เราเห็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย โอ้ มันใหญ่กว่าช้างอีกนะครับทุกคน ดูสิ ว้าว นี่สินะที่เมื่อวานนี้นักข่าวเขามาทำรายการกัน เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเราจะกลับมาที่นี่ จะมาดูว่ารอยเท้าสัตว์ลึกลับพวกนี้ มันยังจะมีอยู่อีกหรือเปล่า เราต้องหาความจริงให้ได้เกี่ยวกับรอยเท้านี้ นี่ไง เจ้าของร่องรอยที่เราตามหาเมื่อ 3 วันก่อน มันก็คือสัตว์กลายพันธุ์นะคุณผู้ชม นี่ครับ ชาวบ้านเขาเอาป้ายมาติดไว้ เพื่อเตือนคนหาปลาในเวลากลางคืน อาจจะโดนโจมตีจากไอสัตว์ตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาซุ่มดูสัตว์ลึกลับตัวนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นตัวยังไงและมันจะตัวใหญ่เท่าไหร่ รู้สึกว่าชาวบ้านแถวนี้อาจจะเห็นเป็นบางคนแล้วก็ถ่ายรูปมาติดแปะเพื่อเตือนชาวบ้านคนอื่นๆนะครับผม มันคือสัตว์อะไรอะทุกคน มันเป็นแรดกลายพันธุ์หรือว่าฮิปโปกลายพันธุ์หรือเปล่า นะครับตอนนี้คือชาวบ้านเอาป้ายประกาศมาติดเตือนทุกคนแล้วว่าห้ามมาแถวนี้ในเวลากลางคืนนะครับ แต่ตอนนี้เรามาตอนกลางวันนะครับ มาดูกันว่ามันจะออกมาหากินในตอนกลางวันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอเราก็จะถ่ายรูปมันไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่ามันมีอยู่จริงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรอไปเรื่อยๆแหละนะครับผมอาจจะถึงตอนกลางคืนก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ไม่มีวี่แววว่ามันจะออกมาหรือว่ามีเสียงคำรามอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไปอาศัยอยู่ไหนกันนะครับไอ้เราก็อุตส่าห์ตั้งทฤษฎีตั้ง4ข้อด้วยว่ามันจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ซะอีก แต่มันไม่ใช่ครับ มันเดินกลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์ซะงั้น นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมจะได้เห็นสัตว์กลายพันธุ์ในโลกของเรา โอ้ยเอาละรู้สึกว่าแถวนี้มันไม่น่าจะเห็นนะผมต้องย้ายที่ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราย้ายที่กันก่อนนะครับผม เอาละตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดักดูสัตว์กลายพันธุ์ละกัน มาดูกันว่าคืนนี้มันจะออกมาหากินที่ริมเขื่อนหรือเปล่านะครับผม เราต้องเห็นมันกับตาตัวเองถึงจะเชื่อได้นะครับ เอาละเราจะดักอยู่แถวนี้ละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะหมอบละกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่มันก็คงมาแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว โอ้ พระเจ้า นี่มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นฮิปโปกลายพันธุ์ ซึ่งมันมีรูปร่างที่ผิดปกติจากฮิปโปทั่วไปมาก ดูฮะ มันคำรามแล้ว แล้วมันมีความสูงอยู่ที่ 2-3 เมตรได้นะครับทุกคนดูดิ โอ้โห มันตัวใหญ่มาก แล้วมันน่าจะมาเล็มหญ้ากินแถวริมเขื่อนนะครับทุกคน ดูดิ มันคำรามอีกแล้ว โอ้พระเจ้านี่ครั้งแรกที่เราเคยเห็นฮิปโปกลายพันธุ์นะเนี่ย มิน่าล่ะมันถึงรอยเท้าถึงได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสัตว์ลึกลับในเกม Free Fire นะครับบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับผมสำหรับสัตว์ลึกลับที่จะเอาเข้ามาในเกม Free Fire นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับอาจจะมาให้ทำ quest หรือว่าต้องจัดการบอสฮิปโปกลายพันธุ์แล้วก็ต้องรับของขวัญอะไรกันไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะเก็บโทเค็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งตอนนี้แค่อัปเดตแบบว่า spoil มาแค่โปสเตอร์แล้วก็รอยเท้าของสัตว์ลึกลับแค่นั้นเองนะครับที่เราได้เห็นกันไปในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับผมถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ Free Fire ได้อัปเดตมังกรเข้ามาที่มันลอยอยู่บนฟ้าพร้อมกับ Elite Pass season มังกรหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วคือตอนนั้นนี่มังกรมันสามารถร้องแบบ คำรามได้นะเว้ยใครที่เป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะจำกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ช่วงสาระ
สาระ
ท้ายคลิป
ท้ายคลิป
มีด้วยเหรอ
รู้หรือไม่ ลักษณะที่โดดเด่นของเจ้าสเตโกซอรัสนั่นก็คือแผ่นเกล็ดที่เรียงบนหลังยาวไปจนถึงปลายหาง ซึ่งสันนิษฐานว่ามันมีเส้นเลือดเป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ และแผ่นกระดูกนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับป้องกันตัว แต่มีไว้เพื่อช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ส่วนหนามแหลมที่ปลายหางของเจ้าสเตโกซอรัสนั้น เป็นอาวุธสำหรับเอาไว้ป้องกันตัวจากนักล่านั่นเอง